สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำกายภาพ เอามาออกกำลังกายกันดีกว่านะครับ ก็จะทำการปั่น มือ ปั่นมือกับปั่นเท้า เอาปั่นมือก่อนนะครับ ไม่ได้ขี่ตั้งนานแล้วครับ มือก็ต้อง เมื่อวานเป็น เลยนะครับ ขานี่เดินไม่ได้เลยครับ เอาวางกับพื้นไม่ได้ ปวดมากเลยครับ เพราะอากาศหนาวครับ
แค่ขับรถ แก้ว
<laughs>
เติมไหน
อีเท้าไปมั่วแม่แห้งมันไปแล้วแม่ รับนม สั่นน่ะ อันนั้นยาเขาก็นั่งลง
เป็นสโตรกหรือว่าเส้นเลือดในสมองแตกครับ สองครั้ง
ต้มน้ำลงก่อนน้ำหน่อยหน่อยต้มเดือดแม่ แหน ผมว่าเฮ้ยยายลบยังไงเปลี่ยนจริง อ่ะแม่บอกจะพูดอะไร ตัวไม่ประมาณ อาซักอ่ะ ลงมาลง เดี๋ยวก็แล้ว ทำเดียวก็แล้วค่ะ สิบนาที
โยเคยสร้างวัตถุกันแล้ว
ตัวลูกควายอ่ะ เดี๋ยวแดดกำลังออกมา
เป็นมาห้าปีแล้วครับ ถ้าเป็นคนอื่นส สองครั้งก็ เตรียมครั้งที่สามแล้วก็ นอนติดเตียง แต่สำหรับ ผม เราไม่ยอมแพ้ต่อ โรคนะครับ น้ำหนักจาก แปดสิบสาม ลดเหลือ หกสิบสอง หก หกสิบสาม ลดน้ำหนักได้สองปีครับ กินอาหารทำเองนะครับ ทำก็ดูดฝุ่นถูบ้าน <coughs> ทำเองหมด ชั้นล่างนะครับ ชั้นล่าง ดูดฝุ่น แล้วก็ถูบ้านนะครับ แล้วก็ซักผ้าให้คนห้าคนนะครับ แล้วก็ทำกับข้าว โดยใช้ผักนะครับ ผักน้ำไม่ได้จับจักรยานมาได้ประมาณสามเดือนได้มั้งครับ เวลาเราใส่ เรามือใส่เนี่ยมันค่อนข้างจะติดนะครับ
ไอ้ซ่า
ใส่ยากหน่อย ครั้งแรกครั้งที่สอง
ได้เหมือนเดิม
เดี๋ยวก็ทำต่อไป เดี๋ยวก็สำเร็จเลยนะครับ
ฟังมึงอ่ะ
ตอนเช้าก็ตื่นตั้งแต่ตีสี่ครึ่งนะครับ ตื่นขึ้นมาก็ขอบคุณที่นอน ขอบคุณผ้าห่ม ขอบคุณหมอน ที่ทำให้เรานอนหลับสบาย ผม ผมเข้านอนประมาณสาม สามทุ่มนะครับ แล้วตื่นประมาณตีสองครั้งหนึ่งครับ คือตื่นขึ้นมาฉี่นะครับ เดี๋ยวนี้รู้สึกว่า ร่างกายมันปรับสภาพของ
ก็ว่าเขาหลังถ้าโทรมาขอตังค์
เวลาเข้าห้องน้ำ
บ่ได้แล้วเดี๋ยวสุดเป็นว่าเดี๋ยว
เวลา เขา
ว่าโทร โทรบอกที่บ้านโทรมาได้โทรมาขอตังค์โทรได้แหละ อืม อืม ไป นี่โทรบอก
อังเปา อังเปาผมทำไมผมร่วง รักไส้ออกมาอย่างพูดอย่างพูดน่ะเออ
ปั่นเข้าไป ปั่นช้าๆปั่นช้าๆ ครูน้ำหวาน ทำ กิจกรรมบำบัดนะครับบอกว่าให้ปั่นช้าๆคุณครูน้ำหวานครับ คุณครูทรายครับ คุณครูทรายทำ กายภาพครับ ของผม เอาสองคนนี้นะครับ ทำ กิจกรรมบำบัดกับกายภาพนะครับ สวัสดีค่ะ ผมมีลูกสาวหนึ่งตัวนะครับ ตอนที่ เราจะปั่นจักรยานไปตอน เที่ยงครึ่งนะครับ ปั่นประมาณสามสิบนาที แบ่งกันอย่างละสิบห้านะครับ เขาบอกว่าเป็นสโตรก ไม่หายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ของผมเอาแค่เก้าสิบเก้าก็พอ ฮะ ถ้าคนอื่นเป็นสโตรกเขาท้อแล้วครับ แต่ของเราไม่ท้อ หาเงินได้ เก็บเงินได้นะครับ
โอ้ยถึงมือ
ถ้าช่วงไหนมันเป็นเนี่ยจะรู้เลยครับ เพราะน้ำลายมันจะ น้ำลายมันจะมากครับ
เพื่อกินมัน
วันนี้พอก่อนนะครับ
เอาไปเลย
อืม
โอ้กินน้ำเลย เอาสีอะไร
สวัสดีครับ
น้องคือเตียว
ไม่ต้องเอาเก็บเข้าไปบนห้อง ห้ามบอกมันหามันหมดเว้ย
แม่ก็ไม่ได้กินกัน